มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยสมาชิกผู้เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าดำเนินการซ่อมแซมบ้านพักอาศัย ประชาชนผู้ยากไร้ และผู้พิการตามโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และองค์การบริหารส่วนตำบลนาผือ เพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ ให้กับนางสมปอง ปัญญาพันธ์ และพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ณ บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ สี่ ตำบลนาผือ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เรือเอกหญิงชิชยาคำสิงห์ ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานค่ะ